สวัสดีครับมื้อนี้พบมันอีกแล้วนะครับเด้อมื้อนี้ผมจะพาไปเบิง ควายงามนะครับ ราคาหลายแสนนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ บ้านหนองแวงนะครับหนองแวงใหญ่ตำบลกุดดูนะครับอำเภอโนนสังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อันนี้ก็เป็นควายของอ่าของปู่ผมนะครับ ของญาตินี่นะครับ ตอนนี้มาตอนเย็นๆนะครับ หกโมงเย็น ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วเรากับพาเดินไปชมที่คอกเลยครับ มื้อนี้มาบ่เห็นเจ้าของควายครับเจ้าของควายเพิ่นเข้าไปในบ้านครับ มื้อนี้มากับพ่อครับ มาเบิ่ง เดี๋ยวมีคนอยู่ หลังบ้านเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้ให้ควายนะครับ มีต้นไม้ ทักหญ้านะครับ อันนี้ก็ต้นอินทผลัมนะครับ อินทผลัมมันก็ปลูกไว้ โอ้บรรยากาศเพิ่นดีครับคอกควายเพิ่นอยู่ในป่ายางเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยมาหาเพิ่นนะครับ มาเบิ่งควายเพิ่น นึกว่าเพิ่นสิอยู่ก็บ่อยู่ เลยได้พากันถ่ายบรรยากาศ ให้ พี่น้องนะครับที่สนใจเลี้ยงควายนะครับ ให้เบิ่ง บรรยากาศหันไปทางป่ายางนะครับ โอ้คอกควายใหญ่แต่ว่า เพิ่นเอาด่างล้านปูเขาเฮานะครับมาเย็บเป็นเป็นมุ้งให้ กันยุงนะครับ ใส่ไฟสีอีกนะครับ โอ้ในของมีสี่ตัวเป็นตัวนี้ แสดงว่าเพิ่นซื้อมาเพิ่ม โอ้ตัวใหญ่ ยืน ในคอกเลยครับ มาเอามาเปิดเบิ่งครับ
เร็วไปเร็ว
เสียดายเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่ที่ได้ สัมภาษณ์
เร็วเร็ว
เรื่องสายพอกสายพันธุ์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ
ราคาหนึ่งล้าน
คันแม่นแต่กี้ราคาหนึ่งล้านนี่ขายได้สบายแล้ว
เมีย
ตอนนี้ โอ้ ราคามันลงแล้ว ครับ โอ้เอามือจับหัว งามคักครับ สูง ชื่อเพิ่นตั้งชื่อว่าเจ้ามูลล่านะครับ ควายพันธุ์ผสมนะครับ พันธุ์ไทยผสมนะครับ เจ้ามูลล่า แห่งบ้านหนองแวงใหญ่ครับผม เพิ่นเพิ่งคลอดลูกนะครับ ลูกเพิ่นได้สี่เดือนครับ เป็นลูกของเก้าเจริญนะครับ เก้าเจริญนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ โอ้งามครับ ลูกเพิ่น ลูกเก้าเจริญนะครับ ในตัวเมีย ราคาเพิ่นได้ยินว่าเขามาให้สองแสนแล้วครับ ลูกมันนะ ลูกเจ้าเก้าเจริญนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ รอบๆคอกให้เบิ่งนะครับ อ่า เจ้ามูลล่าก็ได้ลูกตัวที่สามนี่ครับ ตัวที่สามอยู่นี่ครับ ตัวก้อนหน้าเป็นเป็นอ้ายเพิ่นครับ ขายไปแล้ว ตัวนี้ก็เพิ่งได้สี่เดือนครับ ลูกเจ้ามูลล่านี่ครับ ตัวเมียนี่ครับ ครับ เบิ่งครับ โอ้ งามครับ ได้พอพันธุ์เลยครับ ได้พอ แม่เพิ่นก็เป็นเจ้ามูลล่า ควายพันธุ์ไทยผสมนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นลูกของเจ้าเขาดินนะครับ ลูกเจ้าเขาดิน อันนี้ก็เป็นลูกของเก้าเจริญนะครับ ฝั่งอีก อีก อีกคอกหนึ่งครับ อีกคอกหนึ่งก็เป็นเจ้าเขาดินนะครับ เจ้าเขา พ่อพันธุ์ที่มีชื่อเสียงในหนองบัวลำภูกันครับ ครับ อันนี้เรามาชมเจ้ามูลล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปฟังพุ่นนะครับ ฝนเพิ่งตกเช้านะครับ เจ้ามูลล่านี่ก็สูงประมาณ ร้อยหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบนี่ประมาณนี้แหละครับ ลูกเพิ่นก็ได้สี่เดือน ลูก เดี๋ยวจะข้ามไปฟังมั้งครับ เบิ่งฝั่งนี้ไปก่อน ฝั่งซ้ายมือจะเป็นลูกของเจ้าเขาดินนะครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นลูกของเก้าเจริญนะครับ ครับ ข้ามมาฝั่งนี้แหละครับ มา มาเบิ่งฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลักษณ์ให้ไปดูครับ เดี๋ยวซูมออกไปเบิ่งกันครับ เบิ่งข้างล่างครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่น เจ้ามูลล่าให้ลูกสามตัวแล้ว ตัวที่สามนี่ได้ตัวเมีย ผสมพ่อพันธุ์ ผสมพันธุ์เจ้าเก้าเจริญนะครับ เพิ่นก็งงๆนะครับ ว่าผู้ใดเนาะเบิ่งควายเนาะ คือเป็นหน้าแปลกๆเนาะ เพิ่นก็ตื่นท่วงธรรมดาครับ ตอนนี้เริ่ม เริ่มนิ่งแล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งอีกทีครับ โอ้ คันบ่อั่นเฮ็ดมุ้งกางนี่ครับ ยุงหลายครับ เพราะว่ามันอยู่ในป่า ฝนตกมานี่ยุงพวกสัตว์พวกงูพวกเงี้ยวนี่อันตรายครับ ครับ เบิ่งชัดๆครับ หน้าเพิ่น เจ้ามูลล่า อืม ครับ ซูมลงมาครับ เบิ่งเอิกบักพร้าวเพิ่น ขาเพิ่น เท้าเพิ่น โอ้ ดำใหญ่คักครับ ดำขนยาวคัก ลูกเพิ่นก็ได้ พออยู่เดะครับ เจ้าเก้าเจริญ ลูกเก่าเจ้าเจริญครับ ลูกสาวเก้าเจริญ เพิ่นก็สิเก็บพวก ลูกที่พ่อพันธุ์ดีๆครับไปทำพันธุ์ทำแนวต่อนะครับ กับสำหรับเกษตรกรหรือผู้สนใจเลี้ยงควาย สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เพื่อเพิ่นแบ่งให้นะครับ โอ้งามคักครับ ลูกเก้าเจริญครับ สี่เดือนครับ สี่เดือน โอ้กับแม่ ฝั่งนี้ก็เป็นลูกเจ้าเขาดินนะครับฝั่งขวา อันนี้ผมมีโฟกัส ลูกเก้าเจริญนะครับ ส่วนมาก ถ่ายมุมสูงเบิ่ง เขาเพิ่นยาวนะครับ เขาเพิ่นยาว เจ้ามูลล่า เป็นเขียวเอียงแล้วนี่ อากาศดีเพิ่น ฝนตกบ่ฮ้อน คันแม่นฮ้อนนี่ต้อง สายยางมาฉีด เข้าน้ำก่อนไปนอนน้ำนะครับ บรรยากาศหม้องฟาร์มเพิ่น ดีครับผม เพิ่นมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลย นอนเฝ้าอยู่พี้เลย ปลูกหญ้าปลูกยูงอยู่ใกล้ๆคอกเลยครับ บ่ได้ไปเลี้ยงไกล บ่ได้เอาไปไสเลย มีแต่คนมาเบิ่ง มาชมควายงามเพิ่นครับ ได้ยินราคาเพิ่นว่าแต่โดนแล้วล่ะ ผมก็บ่ได้ถามเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นซื้อมาห้าแสนครับ เจ้ามูลลานี่ แต่สมัย ปีสองปีแล้วครับ ได้ขายลูกขายเต้าไปหลายตัวแล้ว ตัวนี้ก็ตัวที่สามแล้ว ขนาดลูกเพิ่น ออกได้ประมาณสองเดือนนะได้ยินว่าให้ราคาสองแสนแล้วครับ ลูกของเก้าเจริญนี่ครับ ตอนนี้ผมมาถ่ายนี่อยู่ประมาณสี่เดือนครับผม อยู่สี่เดือน ราคาก็ สิขยับขึ้นหรือจั่งใดก็ บ่ได้ถามเพิ่น คันเพิ่นอยู่ก็สิได้ให้ สัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ให้ เอฟ ซี ผู้ที่สนใจเลี้ยงควายนะครับ ได้ยินได้ฟังครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมก็ สิได้มาถ่าย ให้ เอฟ ซี ให้คนที่สนใจนะครับ ได้ เบิ่งได้ชม ในเที่ยต่อไปนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ น่าจะอิ่มแล้ว เคี้ยวเอียงแล้ว เคี้ยวเอียง สิฮอดเวลา หลับเวลานอน งามครับผมก็มักนำ โอ้ย ได้ยินแต่เพิ่นว่าซื้อควายราคาครึ่งล้านเป็นจั่งใดก็เลยมาเห็นกับตา โอ้ สูงร้อยเจ็ดสิบพู้นนี่ผมว่านี่ ว่าลูกลูกเพิ่นลูกเพิ่นสี่เดือนก็เกือบสิครึ่งแม่แล้ว น้ำเชื้อเพิ่นดีคักพู้นครับเบิ่งครับ งามคักครับ ลูกเก้าเจริญครับ โอ้ งามแรงพู้นครับเบิ่งมุมไกลครับ สำหรับคลิปพาชมลูกเจ้ามูลละนะครับ เป็นลูกพ่อพันธุ์ของอ่าเจ้าเก้าเจริญนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ